คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในบางช่วงบางตอน เนื่องจากมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ เพราะฉะนั้นผู้ฟังควรมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป อย่าลืมอ่านคำเตือนก่อนฟังนิยายทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ ต่อกันตอนที่ 9 นะคะ ชื่อตอนคือ ส่วนเกิน อินทัศยืนหน้าชาอยู่สักพักใหญ่ที่ริมน้ำ ประโยคที่ว่า ผมไม่ใช่ของคุณ มันหมายความว่ายังไง อารมณ์หงุดหงิดเริ่มก่อเกิด สีหน้าท่าทางที่เมินเฉยแบบนั้น กับการมีคนอยู่ข้างๆ ที่ดูสนิทสนมแบบนั้นอีก จามูเอลเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ในหมู่บ้าน คนร่างสูงเดินตามกลับเข้ามา จามูเอลกำลังหั่นหยวกกล้วยผสมกับรำข้าว เพื่อเอาไปให้หมูตัวสีดำๆที่อยู่ในคอก อึนจูก็ช่วยอยู่ไม่ห่าง อย่ายกของหนักสิ มานี่ฉันทำเอง อึนจูกล่าว ไม่เป็นไรหรอกน่าก็ทำอยู่แล้วทุกวัน อินทัศเดินหน้ามุ่ยเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็เดินผ่านไป จามูเอลปลายหางตามอง แล้วจะให้เขาพักที่ไหนล่ะ คนแปลกหน้าคนนั้นน่ะ อึนจูถามขึ้น ก็แล้วแต่เขา อยากนอนตรงไหนก็ปล่อยเขาไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็คงกลับ แล้วถ้าเขาไม่กลับล่ะ เขาอยู่ที่ลำบากที่นี่ไม่ได้นานหรอก เขาไม่เคยอยู่ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากอยู่ด้วย เอินจูฟังแล้วก็พยักหน้าเบาๆ หลังให้อาหารหมูเสร็จแล้ว ก็พากันไปให้อาหารไก่ อินทัศเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ยามเย็น ทุกคนก็ล้อมวงกินข้าว บ้านใหญ่ของจามูเอลมีหลายคน เป็นญาติกันทั้งนั้น อินทัศนั่งอยู่คนเดียวตรงแคร่หน้าบ้าน ไม่เรียกเขามากินข้าวล่ะ มีคนกล่าวขึ้นแบบนั้น เอาไปให้ต่างหากก็แล้วกัน พ่อพูดเสียงเรียบ จามูเอลกินข้าวอย่างไม่ได้สนใจ พอทุกคนเริ่มอิ่ม ก็มีคนเอาข้าวที่แบ่งแยกไว้ให้ต่างหากไปให้อินทัศ จามูหอบเสื้อผ้าเตรียมตัวไปอาบน้ำ ตรงท่อน้ำที่มันไหลลงมาจากภูเขา พอลงกระไดมาก็เจอหน้าคนที่ไม่อยากเห็นหน้า คนตัวบางเหลือบมองอาหารที่วางอยู่ ซึ่งอินทัศก็ยังไม่ยอมกิน ทำหน้าบึ้งหน้าตูมไม่ยอมพูดยอมจา จามูเอลถอนหายใจ กับสายตาที่เขามองมาเหมือนคนงอนยังไงอย่างนั้น คนตัวบางไปอาบน้ำ อาบอยู่ไม่นานก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเดินกลับมาที่บ้าน อินทัศก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เห็นหน้าจามูทีไร เขาก็หายใจแรงใส่ ไม่รู้จะเอาอะไร กินข้าวเถอะครับ กินเสร็จคุณก็ไปนอนที่เรือนที่คุณเคยนอนนั่นแหละ พรุ่งนี้จะได้กลับแต่เช้า จามูเอลถอนหายใจพยายามข่มอารมณ์ แล้วพูดด้วยดีๆ อินทัศไม่ยอมตอบ เอาแต่ทำหน้าบึ้ง คุณมาที่นี่เพื่อต้องการเอาของมาคืนใช่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็คืนมาเถอะ หมดธุระคุณแล้วคุณก็จะได้กลับ ไม่มีอะไรค้างคากันอีก เกลียดฉันขนาดนั้นเลยงั้นสิ อินทัศกล่าว จามูเอลก้มหน้าลง ฉันไม่ให้ อยากเป็นอิสระจะได้มีคนใหม่งั้นเหรอ มันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นอิสระหรือเปล่าหรอก เพราะว่าผมน่ะ เป็นอิสระตั้งแต่แรกแล้ว ใครๆก็รู้ว่านายกับฉันเป็นอะไรกัน ใช่ แล้วตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วเช่นกัน ว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวง แต่เรามีอะไรกันจริงๆนี่ หลอกหรือไม่หลอกล่ะ คุณเลิกพูดถึงเรื่องนั้นเถอะครับ มันก็แค่เรื่องที่พลาดไป อินทัศน์ได้ฟังก็หูแดง จามูเอลถอนหายใจอีกครั้ง คุณกินข้าวเถอะ แล้วก็พักผ่อนนะ ว่าแล้วก็เตรียมตัวขึ้นบ้าน คนร่างสูงก็ลุกขึ้นมาคว้าข้อมือเล็กเอาไว้ จามู มือเล็กนั้นก็บิดออก คุณอย่ามาลุ่มล่ามกับผมอีก เราไม่ได้เป็น งั้นเหรอ เขาจับไหล่เล็กยึดเอาไว้แล้วก้มหน้าลงมาใกล้ ริมฝีปากบดจูบลงมา จามูเอลตกใจอย่างมาก นี่มันหน้าบ้านเลยนะ มือเล็กผลักอีกคนออกแรงๆจนเซหน่อยๆ แล้วยกมือขึ้นมาเช็ดปากตัวเอง คุณอยากให้พ่อผมฆ่าคุณตายจริงๆใช่ไหม ถึงได้กล้าทำแบบนี้ ก็แต่งงานกันแล้วจะทำอะไรก็ได้ แค่จูบเอง มากกว่าจูบฉันก็ทำมาแล้ว อินทัศน์พูดอย่างท้าทาย นี่คุณอย่ามาหยาบคายนะ ฉันไม่ได้หยาบคาย หรือว่านายลืมว่าเราเคย นี่ถ้าคุณไม่หยุดพูด ผมจะเรียกพ่อลงมาเดี๋ยวนี้ เอาสิ เรียกเลย ให้เขามาตีฉันให้ตายอยู่ตรงนี้ นายจะได้เป็นม่ายไง เฮ้อ จามูเอลแค่นหัวเราะ ผมน่ะเป็นม่ายนานแล้ว ไม่ได้เพิ่งมาเป็น ฉันไม่ได้อนุญาตให้นายเป็นนี่ ผัวยังอยู่ทั้งคน อินทัศน์เริ่มใช้คำหยาบคาย หุบปาก จามูเอลตะคอกอย่างเหลืออด พ่อก็เดินมาที่ระเบียงชั้นบนชะโงกหน้าดู จามูเอล ขึ้นบ้าน พ่อสั่งเสียงเข้ม คนร่างบางก็ถอนหายใจด้วยความโกรธ มองหน้าอินทัศน์อย่างคาดโทษ แล้วก็เดินขึ้นบันไดบ้านไป ยามดึก คนร่างสูงไม่ยอมกินข้าว นอนกอดอกขดตัวตากน้ำค้างอยู่ที่แคร่หน้าบ้านไม่ยอมไปไหน อากาศกลางคืน บนดอยเช่นนี้มันช่างหนาวเหน็บ จามูเอลก็นอนไม่หลับ ลุกขึ้นมาแอบส่องที่หน้าต่างอยู่เรื่อย ต้องการอะไรจากผมกันแน่ จะทำร้ายผมไปถึงไหน จะให้ผมเกลียดคุณไปถึงไหน พูดไปตาก็แดงเหมือนคนจะร้องไห้ หัวใจกำลังเข้มแข็งขึ้นมาแล้วเชียว1 เดือนที่แสนทรมานตั้งแต่กลับมาจากที่นั่น ทำไมจะต้องตามมาราวี กรีดรอยแผลเก่าให้มันเจ็บซ้ำๆด้วย ดึกดื่นค่อนคืน คนร่างบางก็แอบหอบเอาผ้าห่มผืนใหญ่ ลงมาห่มให้อินทัศน์ที่นอนหนาวสั่นเป็นลูกนก หนาว เขาครางร้องหนาวหนาวอยู่อย่างนั้น จามูเอลส่ายหัวเบาๆ แล้วก็กลับขึ้นบ้านไป ยามเช้า อินทัศน์ที่นอนตากน้ำค้างก็จับไข้จนได้ ให้ใครอาสาดูแลก็ไม่มีใครอยากยุ่ง เพราะว่าไม่ชอบคนเมืองที่บังอาจมาหลอกลวงจามูเอล ให้เขากลับออกจากหมู่บ้านเราไป พ่อสั่งอย่างนั้นเพราะเกลียดชังน้ำหน้าคนที่เคยเสแสร้งแกล้ง คนที่เคยเสแสร้งสร้างเรื่องหลอกลวงกว่าจามูเอลจะกลับมาเข้มแข็งกินนอนหลับได้ก็ใช้เวลาอยู่หลายวัน แต่ว่าเขา คนตัวบางทำหน้าเจือน เห็นสีหน้าอินทัศที่ซีดเซียวก็แอบอดสงสารไม่ได้ ลูกใจดีเกินไปห้ามเข้าไปยุ่งกับเขาอีกไปจะไปทำงานอะไรก็ไปทำอาคารเรียนของลูกวันนี้จะไปดูก็รีบไปดู พ่อจะให้คนไปส่งเขาออกจากหมู่บ้านในวันนี้ ครับ ตอนที่10เปลี่ยน อินทัศเป็นไข้ตัวร้อนพ่อของจามูเอลให้คนเอายาสมุนไพรกับข้าวไปให้ หลังจากนั้นก็ให้ไปส่งเขาออกจากหมู่บ้าน จามูเอลรู้สึกไม่ดีเลยเพราะตอนไปอยู่บ้านของอินทัศพ่อแม่ของเขาก็ดีกับตนอย่างมาก บัดนี้ลูกของเขากำลังไม่สบายจามูเอลไม่อยากใจร้ายใจดำแบบนั้นถึงแม้จะรู้สึกไม่ดีเพราะถูกกระทำให้เจ็บปวดหัวใจมามากก็เถอะ ก็อดเป็นห่วงและสงสารไม่ได้อยู่ดี พ่อครับให้เขาหายดีก่อนเถอะนะ พ่อก็เงียบฟัง จามูไม่ได้จะใจอ่อน จามูรู้ตัวเองดีเข้าใจทุกอย่างดีแล้ว และจะไม่ได้หลงกลเขาง่ายๆเหมือนเดิมอีกแล้วครับ แต่ถ้าเขากลับไปตอนนี้ คงจะเดินทางไม่ไหวแน่ๆได้ ถ้าอย่างนั้นลูกกับเขาห้ามเข้าใกล้กันอีกคนเมืองคนนี้ไว้ใจไม่ได้ กะล่อนปลิ้นป้อน พ่อจะให้อาเนียมาช่วยดูแลก็แล้วกัน อาเนียก็คือลูกพี่ลูกน้องของจามูเอลอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกัน ที่ให้เธอมาดูก็เพราะว่าเธอ ก็ได้ไปเรียนหนังสือในเมืองและพอเข้าใจและสื่อสารกับคนภายนอกได้หญิงสาวชาวเซยาหน้าตาน่ารัก จามูเอลพยักหน้าเข้าใจ มีคนมาพาอินทัศไปไว้ที่เรือนพักอาเนียสาวน้อยก็เอาข้าวกับยาไปให้ คุณคะ มือเล็กเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆแล้วไปเช็ดเบาๆที่ใบหน้าของชายหนุ่ม ชามู เขาคว้าเอามือเล็กมาแนบแก้มของตัวเองไว้ อาเนียดึงมือออกอินทัศเป็นผู้ชายรูปหล่อผิวกายขาวสะอาดใครอยู่ใกล้มีหรือจะไม่หวั่นไหวอาเนียเป็นสาวน้อยเพ่งมองใบหน้าหล่อเหลานั้นใกล้ๆคุณตื่นมากินยาเถอะจะได้หาย ว่าแล้วเธอก็เตรียมยาสมุนไพร อินทัศคงจะสลึมสลือเพราะว่าเป็นไข้ จามูเอลเดินทางไปดูการสร้างอาคารเรียนทั้งวันจิตใจก็พะวงอยู่แต่กับคนป่วย จามูออกห่างๆหน่อยสิเดี๋ยวก็โดนไม้ร่วงลงมาใส่หรอก อึนจูเรียกคนที่เอาแต่เหม่อลอยอยู่อย่างนั้น ก็แค่อยากช่วยน่ะถ้าอาคารเรียนนี้เสร็จแล้วจามูจะได้เริ่มสอนหนังสือเด็กๆรอยยิ้มที่น่ารักปรากฏบนใบหน้าหวานแต่ก็เป็นยิ้มที่เหมือนพยายามจะฝืนยิ้มกลบเกลื่อนความรู้สึกข้างใน ยามบ่าย จามูเอลกลับมาที่บ้าน ระหว่างนั้นก็เดินผ่านหน้าบ้านพักของอินทัศ เขารู้สึกตัวดีแล้ว และกำลังเดินลงมาจากบ้านไปอาบน้ำ เพราะความเหนียวเหนอะหนะตั้งแต่เมื่อวานที่ไม่ได้อาบ อาเนียก็เดินลงจากบ้านมาด้วย จามูกลับมาแล้วเหรอ อาเนียร้องทัก อินทัศมองหน้าคนตัวบางด้วยสายตาตัดพ้อที่ไม่ยอมมาดูแลเขา จามูยิ้ม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อินทัศทำหน้าหงิกงอ บางทีเขาก็อยากจะเกาะแขนอาเนีย เพราะว่าอยากดูปฏิกิริยาของจามูเอล ว่าจะรู้สึกอย่างไร แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่กล้าทำ ได้แต่เดินหน้าบึ้งหน้าตูมผ่านหน้าอีกคนไป ฝากดูแลเขาด้วยนะ จามูเอลบอกกับหญิงสาวแบบนั้นแล้วก็ยิ้มให้ แล้วก็เดินกลับบ้านของตนไป บนบ้านพัก อาเนียเอาข้าวมาให้อินทัศกินมื้อเย็น เขาก็ถามขึ้น คนที่อยู่กับจามูตลอดนั่น เขาเป็นใคร คุณหมายถึงอึนจูใช่ไหม อืม อินทัศทำสีหน้าตึงเรียบ ก็เป็นคนที่คุณลุงจะให้จามูแต่งงานด้วยน่ะ หืม อินทัศที่กำลังจะตักข้าวเข้าปาก ช้อนแทบจะร่วงจากมือ ก็เผ่าเราน่ะ ถ้าเกิดว่าเลิกลากับคนที่แต่งงานด้วยแล้ว ภายใน3 เดือน ถ้ามีผู้ที่ยอมรับกันได้ จะให้แต่งงานใหม่ทันที มันเป็นธรรมเนียมแต่เดิม เพื่อช่วยรักษาเยียวยาจิตใจของคนที่อ่อนแอน่ะ อาเนียอธิบาย ธรรมเนียมบ้าบออะไรกัน อีกอย่าง ฉันก็ยังไม่ได้เลิกสักหน่อย ว่าแล้วเขาก็กัดฟันกรอด อึนจูที่ดูสนิทสนมเข้าถึงเนื้อถึงตัวกันนั้น เป็นว่าที่คนที่จะแต่งงานด้วยอย่างนั้นหรือ แล้วจามูเอลก็ยินดีจะแต่งด้วยอย่างนั้นหรือ ที่หน้าบ้านของจามูเอล จามูเอล ลงมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้นะ คนนิสัยเสียตะโกนอยู่หน้าบ้านเสียงดังลั่น นี่ก็จวนจะ2 ทุ่ม เขามาเอะอะโวยวายไม่เกรงใจใคร มีอะไร พ่อของจามูเอลเดินลงมาถามเสียงดัง พ่อ ให้จามูเอลลงมาคุยกับผมเถอะ กลับไปซะ ไม่อยากรู้ว่าพ่อของจามูเอลก็พูดภาษากลางได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงแข็ง ผมแค่อยากจะถามเขาว่าเขาจะแต่งงานใหม่จริงๆใช่ไหม พ่อก็เรียกจามูเอลออกมาคุย ทั้งคู่มายืนประจันหน้ากันอีกแล้ว อินทัศมองด้วยแววตาที่แดงก่ำ เรื่องจริงเหรอที่นายจะแต่งงานน่ะ อยากแต่งจริงๆอย่างนั้นเหรอ บอกฉันมาสิ ตอบฉันมา ถ้านายอยากแต่งงานใหม่จริงๆ ถ้ามันเป็นความต้องการจากใจของนายจริงๆแล้วก็ ฉันจะไป เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มันสั่นๆ มือสองข้างกำไว้แน่น จามูเอลก็ถอนหายใจ ครับ คำตอบที่ทำเอาอีกคนหน้าชาพูดไม่ออกบอกไม่ถูก จามูเอลมีคนรักใหม่แล้วจริงๆคุณกลับไปเถอะ ระหว่างเรามันไม่ได้มีอะไรตั้งแต่แรกเรื่องนี้คุณก็รู้ดี จะทำให้มันยุ่งยากกว่านี้ไปทำไม จริงอยู่ว่าเราเคยแต่งงานกันเพียงเพราะการแสดงละครครั้งหนึ่ง แต่หลังฉากมันก็เปิดเผยหมดแล้ว ทุกคนในเผ่าของผมเขารู้ความจริงกันหมดทั้งหมดแล้ว ไม่มีใครติดใจจะเอาความคุณหรอก ผมก็เช่นกันเรื่องราวที่ผ่านมาผมไม่ถือโทษ ต่างคนต่างลืมไปเถอะนะ จามูเอล อินทัศน้ำมูกไหลตาแดงเหมือนเขากำลังร้องไห้แต่กลั้นเอาไว้อยู่ข้างในปากสั่นมือสั่นไปหมด ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของคุณ กลับไปในโลกของคุณเถอะ จะจบแบบนี้จริงๆใช่ไหม อินทัศสูดน้ำมูกเสียงดังตาแดงเขากำลังร้องไห้ ก็ขอให้คุณโชคดี ไม่ต้องรู้สึกถึงบุญคุณในการช่วยเหลืออะไรนั่นหรอก มันก็แค่เส้นของโชคชะตานำพาให้เรามาพบกันเพียงช่วงหนึ่ง ก็แค่นั้นเอง นั่นสินะ แค่ช่วงหนึ่ง ช่วงชีวิตที่ฉันไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวก็ลืม ง่ายจังเลยนะ ง่ายดี อินทัศพูดเสียงสั่นแล้วก็เดินออกมาจากตรงนั้นจามูเอลกระพริบตาทีๆไล่หยาดน้ำตา ขึ้นบ้านได้แล้วลูกคนเราโง่ได้นะแต่ต้องไม่โง่ซ้ำแล้วซ้ำอีก พ่อกล่าวแบบนั้นจามูเอลก็เดินกลับขึ้นบ้านไปด้วยความรู้สึกหม่นๆทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ ตอน 11 ก่อนจาก จามูเอลนอนไม่หลับการแสดงออกของอินทัศมันหมายความว่าอย่างไรเขาบอกว่าเป็นช่วงชีวิตที่เจ็บปวดอย่างนั้นเหรอเจ็บปวดเพราะอะไรในเมื่อเขาเองที่ต้องการแบบนี้มาโดยตลอดเขาเองที่ผลักไสจามูเอลออกจากชีวิตเขาอย่างไร้เยื่อใย น้ำตามันหยดลงข้างหมอนแหมะๆจนเปียกไปหมด คนตัวบางนอนร้องไห้ทั้งที่เพิ่งจะเข้มแข็งแล้วแท้ๆด้านอินทัศเขากลับไปที่เรือนพักก็ไปนั่งกอดเขา ฉันเข้าใจแล้ว เข้าใจดีแล้ว แหวนที่ยังสวมอยู่เขายกขึ้นมาดูแล้วถอดมันออกวางไว้ที่บนหัวนอนอย่างที่จามูเอลเคยวางไว้ให้เขา พรุ่งนี้เขาจะต้องกลับบ้านแล้วทุกอย่างมันจะต้องจบลงจริงๆแล้ว ยามเช้าอินทัศออกจากบ้านพักแต่เช้าจามูได้ยินว่าเขาออกไปก็รู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูกหัวใจมันเจ็บแปลบๆมันเหมือนจะร้องไห้ จามูวันนี้ไปโรงเรียนไหมอึนจูมาหาแต่เช้า วันนี้ ยังไม่ไปหรอกนะอึนจูไปเถอะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะมาหาตอนบ่ายนะ จามูเอลก็พยักหน้า ที่ริมแม่น้ำท้ายหมู่บ้าน จามูเอลออกมาเดินเล่นพอดีกับที่อินทัศมานั่งดูตะวันขึ้นคนเดียวกำลังจะกลับเพื่อออกเดินทางไปจากที่นี่ พอทั้งคู่บังเอิญพบหน้ากันจามูเอลก็เผลอยิ้มอินทัศมองด้วยสายตาที่เศร้าตาเขายังแดงอยู่ คนตัวบางหุบยิ้มลงแล้วเดินไปนั่งที่โขดหิน สายน้ำที่มันไหลเอื่อยๆอินทัศเดินมานั่งข้างๆทั้งคู่ต่างก็เงียบคิดทบทวนอะไรอยู่ในใจ หายดีแล้วใช่ไหม คำถามแรกที่เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลอ่อนโยน มือเล็กยกขึ้นช้าๆไปแตะที่หน้าผากของเขา จามู อินทัศจับมือเล็กนั้นเอาไว้คนตัวบางก็ดึงมือออกเบาๆหายแล้วนี่ค่อยยังชั่วหน่อย พูดแล้วก็หันหน้ามองออกไปด้านหน้าอีกครั้งหายใจเข้าลึกๆเหมือนคนหนักใจ ผมฝากของให้คุณนายหน่อยได้ไหมครับ พูดแล้วจามูเอลก็เอาสร้อยข้อมือออกมายื่นให้อินทัศ แม่ก็คงไม่ได้อยากได้อะไรมากไปกว่า อินทัศกำลังจะพูดต่อ คุณจะกลับตอนไหนผมจะให้คนไปส่ง จามูเอลตัดบท จามูเอล ฉันขออะไรสักอย่างได้ไหม ครับ ทั้งคู่หันหน้ามามองหน้ากัน ฉันขอกอดนายอีกสักครั้ง ได้ไหม คนตัวบางได้ฟังก็นิ่งเงียบไปอินทัศก้มหน้าลงจะไปขอกอดคนที่กำลังจะแต่งงานทำไมเขาบ้าไปแล้วหรือไร ถ้าอย่างนั้นฉันไม่รบกวนนายแล้ว ฉันไปนะ เขาลุกขึ้นตาแดงอีกแล้วอินทัศหันหลังกลับจามูเอลก็หันหน้าหนีไปทางแม่น้ำน้ำตามาไหลอาบสองข้างแก้มนับจากนี้ไปก็คงไม่ได้พบกันอีกหัวใจมันเหมือนจะแหลกสลายยังไงอย่างนั้น แต่แล้ว มับ อินทัศสวมกอดจากด้านหลังทั้งๆที่คิดว่าเขาน่าจะเดินไปไกลแล้วแท้ๆแต่เขายังไม่ไปเขาเข้ามากอดแถมซบหน้าลงที่ไหล่เล็กสูดกลิ่นหอมให้ลึกสุดลมหายใจจามูเอลร้องไห้หนักขึ้นไปอีกจนตัวสั่น รอได้ไหมจะพาแม่มาขอ อย่าแต่งกับใครนอกจากฉันนะ ขอร้องละ